สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมมาสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับเจอผมก็เจอเรื่องการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่สามสิบนะครับผมสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลให้กับทาง เอฟ ซี นะครับผมตอนนี้ก็เจาะเจอน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำดีมากนะเจ้าของโชคดีนะครับผม ได้น้ำตาใหญ่นะครับผมน้ำดีมากในความลึกอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรน้ำมหาศาลเลยนะครับผมน้ำขนาดนี้นะครับผมเอาให้ดูน้ำใกล้ๆหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ถือเป็นวันนะครับผมอีกหนึ่งวันนะครับผมของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมที่เจาะเจอน้ำให้กับทาง เอฟ ซี หรือลูกค้านะครับผมก็ถือว่าโชคดีทั้งสองฝ่ายนะครับผมคนเจาะก็ดีใจนะครับผมคนว่าจ้างก็ดีใจน้ำเยอะนะครับผม อ่ะนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาขุดเจาะให้กับทางลูกค้านะครับผม เอฟ ซี ทั้งสองบ่อนะสองเจ้าตรงนู้นหนึ่งบ่อเจาะไว้ในความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรถัดกันไปไม่ไกลถัดกันไปตั้งประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับผมอันนู้นเจาะไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมถัดมาลูกนี้เจาะ อยู่ความลึกอยู่ที่หกสิบเมตรถึงเจ็ดสิบเมตรได้น้ำดีเลยนะครับผมเดี๋ยวพา เอฟ ซี หรือพี่น้องคนไหนนะครับผมอยากเห็นว่าสังเกตว่าถ้าน้ำตาใหญ่มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมน้ำตาใหญ่น้ำเยอะมันจะมีหินตาน้ำแบบนี้นะครับนี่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 ถ้ามีหินก้อนใหญ่ๆลักษณะขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหินตาน้ำอย่างน้ำบาดาลบ่อนี้น้ำดีมากน้ำเยอะมากนะครับผม นี่ดูครับหินตาน้ำนะครับผมนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ หินก้อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมเขาเรียกว่าหินตาน้ำใหญ่นะครับผมนี่มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม อันดับขั้นตอนการต่อไปนะครับผมเราก็จะลงท่อให้ตลอดแนวที่เราเจาะนะครับคือเจาะเท่าไหร่ลงเท่านั้นเขาเรียกว่าลงการพังนะครับผมอย่างทีมงานเราก็ทำให้มาตรฐานเลยนะบล็อกท่อหกนิ้วจนถึงชั้นหินนะครับผมแล้วก็ลงท่อไส้ไหนสี่นิ้วไปจนถึงสุดล่างที่เราเจาะนะครับผมเขาเรียกว่าเจาะบ่อแบบมาตรฐานนะครับผมอนาคตบ่อเราจะไม่พังนะครับผมวันนี้ เอฟ ซี ก็ไว้ใจนะครับผมทีมงานเราให้มาขุดเจาะให้สองบ่อเลยนะครับผมอ้าวหลายๆคนคงอยากรู้ราคาค่าเจาะว่าเขาเจาะบ่อเท่าไหร่นะครับผมโทรมาสอบถามผมได้นะครับผมเพราะว่าราคาค่าเจาะมันขึ้นอยู่ที่พื้นที่ขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงนะความยากง่ายมันต่างกันนะครับผมอย่างแถวๆนี้อำเภอนี้มันหาน้ำยากมันก็เจาะแพงหน่อยละแถวๆนี้แสนขึ้นนะครับผมเขาเขาจะรู้กันดีนะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เจาะน้ำบาดาลมีแต่แสนขึ้นต่อบ่อนะครับผมไม่ต้องถามว่าแสนเท่าไหร่เดี๋ยวโทรมาสอบถามเลยนะครับผม เอาบางคนอาจจะมองว่ามันแพงจังนะครับผมอย่างพื้นที่ที่มันอยู่ตรงไหนเจาะง่ายมันก็ถูกนะครับผมอย่างแถวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเขาจะรู้กันหมดนะค่าเจาะนะครับผมชาวบ้านชาวเมืองเขาจะรู้หมดเขาเจาะราคานี้นะครับผมคือมันต้องยืนตามมาตรฐานตามเกณฑ์นะครับการเจาะน้ำไม่ใช่ว่ามันจะได้มาง่ายแบบนี้นะครับผม อ่าอย่าไปเจาะตัดราคากันนะครับช่างเจาะก็อย่าไปเจาะตัดราคากันซึ่งกันและกันนะมันทำงานลำบากนะต้นทุนทุกวันนี้มันสูงนะครับผมน้ำมูกน้ำมันค่าเดินทางเดินทางค่าทงค่าท่อที่สำคัญแล้วไม่ได้น้ำไม่คิดตังค์นะครับผมอันนี้ข้อความสำคัญเลยนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยู่แถวราชบุรีนะครับผมช่วงนี้โทรได้เลยนะครับผมกาญจนบุรีอ่าได้หลายคนคงถามว่าแล้วเราต้องขออนุญาตการเจาะบ่อไหมต้องขอนะครับผมอ่ะหลักๆเลยต้องขอนะครับผมขออนุญาตทำให้ถูกต้องนะครับผมเราก็ทำงานสบายใจนะครับผมว่าศูนย์หกสามนะครับผมศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่แปดอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม